PT Movie ภูมิใจเสนอ สปอยยับ Toy Story ภาคหนึ่ง ถ้าพร้อมจะไปดูแล้ว ไปดูกันเลย เปิดเรื่องมาครับมีเด็กน้อยตัวเล็กๆกำลังเล่นของเล่นอยู่ แล้วก็มีเพื่อนใหม่ชื่อว่าบัสไลเดีย คาวบอยวูดดี้ของเราก็เถียงกับบัสไลเดีย แล้ววูดดี้ของเราก็ทำบัสไลเดียตกจากหน้าต่างทำให้มีแต่คนจะว่า แล้ววูดดี้ก็ไปช่วยบัสไลเดีย ที่รถแล้วทุกคนแล้วบัสไลเดียกับวูดดี้ก็ไปที่ของเล่นแล้วก็โดนจับมาที่บ้าน เด็กโหดร้ายแล้วแล้วสองคนนี้ก็พยายามจะช่วยกันเพื่อออกไปจากบ้านเด็กคนนี้ มันวูดดี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันกับของเล่นคนอื่นๆ ที่มันแปลกประหลาด แล้วทุกคนก็ช่วยกันออกมาได้ แล้วทุกคนกับบัสไลเดียก็ขี่รถในตัดไป เพื่อนๆของเด็กน้อยๆก็พยายามช่วย แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะเพราะว่ารถมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วูดดี้กับบัสไลเดียก็หมดหวังแล้ว แต่วูดดี้ก็ติดไนโตรขึ้นไปบนฟ้าตีลังกาออกมาหลัง แล้วก็บินขึ้นไป บินขึ้นไปบนฟ้ามีอีกาด้วยสุดยอดจริงๆ แล้วบัสไลเดียก็ บินแบบสวยเหมือนกับบิน แล้วมันก็ตกมาที่ รถของเด็กตัวน้อยๆจบ ก็จบไปแล้วครับกับการสปอยยับ Toy Story ภาคหนึ่ง ถ้าทุกคนอยากให้มีการสปอยยับอีกครั้งก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ช่วงนี้ไวรัสโคโรนากำลังระบาดโอ้ขออภัยครับไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่าลืมรักษาตัวเองด้วยครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นการสปอยหนังแนวงูงูนี่แหละครับ แต่ผมต้องดูก่อนอาจจะเป็นอนาคอนด้าหนึ่งก็ได้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นสปอยงูยับนะ